โอ้โห นี่แหละบางกอกมันยิ่งใหญ่อลังการมากเลย
โอ้โห นี่หรือบางกอก ที่จากบ้านนอกต้องหลายศอกหลายวา รถลาแล่นกันวุ่นวาย มากกว่าฝูงควาย ฝูงว่าบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหล่ ไม่รู้ไปไหน เดินไปก็เดินมา
ใบอะไรเนี่ย ฮะ ใบรับสมัครงานของบริษัทกิมเฮงจำกัด มันไปทางไหนดีล่ะเนี่ย พี่วินมอเตอร์ไซค์มีไหมเนี่ย วินมอเตอร์ไซค์ พี่วินมอเตอร์ไซค์จ๊ะรู้จักทางไปตรงนี้ไหมจ๊ะ
จ๊ะ นะคะ
เนี่ยค่ะ บริษัทกิมเฮงจำกัดอะค่ะ ตามแผนที่นี้เลยค่ะ
อ๋อ ไม่รู้จักจ้ะ ไปไหมจ๊ะ
ไปสิจ๊ะ
จ้า จ้า รีบขึ้น
ไปเลยจ้า พอแล้วจ้ะพี่วิน เท่าไหร่จ๊ะ
3,500
ฮะ ฉันมีอยู่แค่ 7 บาทนะจ๊ะพี่วิน
7 บาทก็ได้ เสียเวลาเสียดายมากเลยนะ รู้ไหม
โอ้โห นี่เหรอบริษัทกิมเฮงจำกัด สวัสดีจ้ะ ฉันมาสมัครงานจ้ะ
อ่ะ นี่ใบสมัครงาน รีบกรอกซะแล้วรีบไปทำงาน
เสร็จแล้วจ้ะ
ก็แค่เนี้ย รีบไปทำงาน
จ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีพนักงานใหม่ทุกคน ผมชื่อเสมียนเขียด เป็นหัวหน้าฝ่ายที่นี่ แล้วพวกคุณล่ะ ชื่ออะไรกัน
สวัสดีจ้ะ ฉันชื่อสวอยก่อยข่อยนะจ๊ะ ฉันมาทำงานที่นี่เป็นวันแรก ฉันมาจากบ้านไร่จ้ะ ปรบมือสิจ๊ะ รออะไร
เอาละใครรู้บ้างว่าอินเทอร์เน็ต หมายถึงอะไร
ฉันรู้ค่ะ
อินเทอร์เน็ต หมายถึง ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ของโลก เชื่อมต่อเครื่องคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่องไว้ด้วยกัน ทำให้สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ค่ะ
รู้ไหมว่าอินเทอร์เน็ตมีความสำคัญอย่างไร ไม่รู้จะบอกให้นะ ในด้านการศึกษาก็อย่างเช่น การใช้ข้อมูลสืบค้น ด้านต่างๆ ในด้านธุรกิจ ก็สามารถใช้ ในการซื้อขายสินค้าทางอินเทอร์เน็ตได้ การบันเทิง ก็อย่างเช่น ฟังวิทยุ ฟังเพลง ดูหนัง ดูคลิป เอาล่ะ ไปกินข้าวกันได้ทุกคน
โอ๊ย sorry เพื่อน ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
อะไรมากหรือเปล่าอ่ะ ไม่ได้ตั้งใจนะ <laughs> อุ๊ย อีสวอยฝังก่อนมึง
ใช่
สวัสดีค่ะ บริษัทกิมเฮงยินดีให้บริการค่ะ ได้เลยค่ะ โครงสร้างอินเทอร์เน็ตประกอบด้วยเครือข่ายท้องถิ่น ระดับภาคและระดับชาติ และระดับนานาชาติเชื่อมโยงกันด้วยนะคะ ปัจจุบันพื้นที่ให้บริการ อินเทอร์เน็ตทั่วโลกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อินเทอร์เน็ตก็คงเป็นเครือข่ายสาธารณะที่ไม่มีผู้ใดเป็นเจ้าของ หน่วยงานทางของรัฐและเอกชนที่ให้การดูแลและการจัดการเจรจาบนอินเทอร์เน็ต ในเฉพาะเครือข่ายที่รับผิดชอบ
มีอีกคำถามหนึ่งค่ะ การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตหมายถึงอะไรเหรอคะ
ข้อดีไม่ทราบจริงๆค่ะ
แย่จัง
เออ ค่ะเดี๋ยวหนูจะลองต่อสายไปให้ พี่ๆเขาดูนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอยากทราบว่าการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตมันหมายถึงอะไรเหรอคะ พอดีมีคน หรือพนักงานอีกคนโอนสายมาให้คุณอะค่ะ
อ๋อครับ การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตหมายถึง ผู้ใช้งานที่เป็นคนงานนักเรียนนักศึกษา มักจะเข้าถึงอินเทอร์เน็ต โดยใช้โมเด็มผ่านสายโทรศัพท์ ซึ่งเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วต่ำหรืออาจเชื่อมต่อ ผ่านบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ต เข้าใจยังครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ที่ให้ทุกคนมาวันนี้ก็เพื่อให้ทุกคนมารวมตัวกันว่าใครจะเป็นพนักงานที่ดีที่สุด ใครชื่นชอบใคร เขียนชื่อแล้วนำมาใส่กล่อง
เลยต้องเป็นเราแน่ๆที่ได้อะ
คะแนนบวกกับสวายเท่ากัน ถ้าคะแนนเท่ากันก็มีทางตัดสินทางเดียว คือตอบคำถามให้ถูกต้องจึงจะเป็นผู้ชนะคำถามคือ ทำไมถึงสามารถติดต่อสื่อสารระบบอินเทอร์เน็ต ได้ทั้งที่คอมพิวเตอร์มีความแตกต่างกัน
หนูตอบได้ค่ะ มีโปรโตคอลอันเดียวกันค่ะ คือ IP หมายถึงหมายเลขที่อ้างอิงในการติดต่อ ซึ่งตัวเลขจะไม่ซ้ำกัน และระบบชื่อโดเมน เป็นระบบที่แปลงตัวเลข ที่อยู่ใน IP เป็นชื่อโดเมนที่อยู่ในรูปย่อยของภาษาอังกฤษหลายส่วนด้วยค่ะ